แต่ความสำเร็จอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น ฉันว่ามันต้องกระดึบตรงนี้ได้อ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เลยอะ อีโง่ เอาใหม่ อ่าฮะตรงนี้ใช่ไหม อ๋ออีดอกทอง แฉลงเท่านั้น ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แสบ ตรงนี้นี่ประมาณครึ่งชั่วโมงได้แล้วมั้งเนี่ย แล้วกูอันคัดของจริงค่ะ อย่างวันนี้ มันน่าจะกระดึ๊บตรงนี้ไปได้นะ ฉันขวาน เริ่มโมโหแล้วนะเนี่ยแต่เรากดปล่อยจรวดไปแล้วด้วย เอาจริงนะ เราลากศพเนี่ยเราลากศพพวกทหารเนี่ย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 พวกเนี้ย เนี่ยลากศพไปแล้วก็โยนไป ง่ายกว่านะเอาดีๆ แต่ฉันว่าตรงนู้นมันน่าจะกระดึ๊บไปได้ อีดอก มา พวกมันไม่สงสัยบ้างเหรอว่าใครเป็นคนกดปล่อยจรวด หืม อืม โอ้โห โง่ เฮ้ย บางทีระบบเกมนี้เขาก็ดีเกินไปนะคะคุณค่ะ เอ๊
Affirmative, sir.
อ๋อ ฮึม กูก็โง่ตั้งนาน
Sweep that sector. Roger. Go Tango sweep formation. That is affirmative. Okay, mission zero niner.
ฮึม
Yes, sir.
ฮึม ฮึม ให้อะไรไว้อะไรให้กับความโง่ของตัวเอง
Check. Over.
เฮ้ย
Bravo post clear.
อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะเราไปดูห้องเมื่อกี้ก่อน เต็มหมดเลย ไม่ได้ อันนี้คือที่เราปล่อยระเบิดใช่ไหมอ๋อต้องมาดูตรงนี้ดอก ฮะ อ๋อมันล็อกหมดเลยเหรอ โอ้โนเก๋โอเค โอเคแล้วไงต่อล่ะ โอ้ มีอะไรขยับไหมอ่ะ หรือว่าเราต้องไปดูที่ห้องนู้น แล้วไงอ่ะ ชนะแล้วเหรอ มีแค่นี้เหรอ แล้วไงอะเราปล่อยระเบิดแล้ว หรือว่าเราต้องกลับไป ไหนเราลองกลับไปสิ อ่ะเราปล่อยระเบิดแล้ว อ่าฮะ
Blood loss detected.
ทางนู้นอะไรอ่ะ
Emergency blast door activated.
Vital signs critical. Emergency. User death imminent.
อ๋อทางนี้คือทางที่เรามา เอ้าแล้วทางลงทางนั้นล่ะ เนี่ย มีทางลงด้วย อ้าว ตายห่าทำเราทำ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
Power fifteen percent.
โอเค เหมือนมีอะไรทำผิดพลาดเลย เชื่อแล้วว่าเกมไม่บอกอะไรเราจริงๆ โอ้ยตาย เฮ้ย ยังไม่จบ เราไปปล่อยระเบิดซะก่อนนะครับคุณขา ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยปล่อยมาอีกลูก <laughs> ปล่อยไปสองลูกแล้วด้วยประเด็น อะไรอ่ะ อ้าย ว้าย อะไรอ่ะ เฮ้ย โอเค คงต้องสำรวจก่อนสินะ โอเค อันนี้คือทาง ทำไงนะ อันนี้คือทางที่มา แล้วทางนี้คือ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ย ยังไม่จบอีกเหรอ แล้วเราปล่อยระเบิดไปแล้ววะ เอาใหม่ เอาใหม่สิ โอเค ทางนี้คือ อืม อะไรวะน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
Medical attention.
เดี๋ยวที่ค่อยๆขึ้นไป แต่เหมือนว่าตรงนั้นมันไปต่อได้เลยเนาะ เนี่ยปิดทางเราแล้วโหย เหมือนต้องขึ้นทางนี้แหละ อ่าฮะ แล้วต้องไปทางไหนล่ะ อ้าว กูงงทางแล้วหนึ่ง หรือว่า เดี๋ยวเราลองย้อนกลับไปสิ แต่ย้อนไม่ได้อ่ะ ต้องหาทางไปแล้ว หาทางไปต่อค่ะ อ๋อ นี่ไง โอ้ทาง โอเค ไปต่อได้แล้ว อะไรอ่ะ วิดอกเป็นภาพสยองขวัญมาก เซฟก่อนค่ะ กว่าจะหาทางได้นะคะ โอ้ ขอบคุณ
Power twenty-five percent.
โอเค อ้าว ถ้าทางนี้คือกับทางเดิมใช่ไหม แล้วทางนี้คือลงไปข้างล่าง โห กระสุนเต็มแม็กเลย อืมบุ๊บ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 ยังมีทางเนาะโอเค อ้าว save แล้ว save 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 เฮ้ย อันนี้เหมือนเป็นห้องเครื่องเลย แต่เหมือนว่าเรายังสำรวจไม่หมดเลยอ่ะ เดี๋ยวเราขอย้อนกลับไปแป๊บหนึ่งนะ เนี่ย นี่ไปได้ด้วย อ๋อ อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย โอเค มาเอาลูกระเบิดแค่นั้น อ้ายพี่ตังพี่ตังพี่ตัง ไปไปไป รีบไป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  ฮู้ save ก่อนนะคะเพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน อะไรอ่ะ